รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้เราพาคุณผู้ชมในหลากหลายประเด็นที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนและก็ช่วยแบ่งเบาภาระสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำให้พี่น้องประชาชนมีความยั่งยืนในชีวิตของตนเองนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็คือการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐที่จะตอบโจทย์ให้กับคนในชุมชนค่ะไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาคุยประเด็นเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานบทบาทหน้าที่ของดาโต๊ะยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านดาโต๊ะมะดารีโต๊ะและนะคะซึ่งท่านดำรงตำแหน่งดาโต๊ะยุติธรรมประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลานั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านดาโต๊ะค่ะอยากจะให้ท่านดาโต๊ะได้พูดนิดนึงค่ะว่าเหมือนอีกหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยตำแหน่งนี้เราอยู่ครอบคลุมหรือว่าเราจะมีเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือมีกฎหมายบังคับใช้มีบทบาทหน้าที่ของดาโต๊ะเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะบิฮินัสตะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียฟกะฮูกอลีอามาบะ ครับ ขอความสันติสุข ความบารอกัต แด่ผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพิธีกร
ค่ะ
ที่มา เชิญดาโตมาร่วมรายการในวันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมในรายการนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเกี่ยวกับ คำถามที่พิธีกรได้ถามว่า ความเป็นมาของดาโตและก็บทบาทของดาโตนั้น กับผมขอย้อนประวัติศาสตร์พอสังเกตนิดหนึ่ง
ค่ะ
ว่า ก่อน สมัย รัชกาลที่ห้า
ค่ะ
มีกรุงสุโขทัย ในสมัยกรุงสุโขทัยนั้นการใช้กฎหมายอิสลามจำกัดเฉพาะ ในทางใต้ก็คือ จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบัน
ค่ะ
ที่อื่นไม่มีเฉพาะภาคใต้เท่านั้นเพราะณตอนนั้น การปกครองเป็นรูปแบบ หัวเมืองประเทศราชก็คือให้เจ้าเมืองแต่ละเจ้าเมืองนั้น ปกครองด้วยตนเอง
ค่ะ
ทำกิจกรรมและก็คลี่คลายคดีหรือว่าตัดสินคดีต่างๆด้วยตนเองโดยขาดจากกรุงสุโขทัย
ค่ะ
และก็การตัดสินคดี แน่นอนต้องใช้กฎหมายอิสลามเพราะว่า เจ้าเมืองและประชาชน เกือบทั้งหมดนั้นนับถือศาสนาอิสลามก็เลยต้องใช้กฎหมายอิสลามโดยปริยาย
อือฮึ
และก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็นี้ก็ก่อน รัชกาลที่ห้าเช่นกัน
ค่ะ
ก็ ในสมัยนี้ ทางใต้ก็คือจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงใช้กฎหมายอิสลามเหมือนเดิมก็คือเจ้าเมืองเป็นเป็นผู้ปกครองก็แต่เรื่องตัดสินคดีก็อยู่ที่เจ้าเมืองเหมือนเช่นกัน
ค่ะ
แต่ในในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือ มีการใช้กฎหมายอิสลามในเมืองหลวงอีกด้วย ก็คือในกรุงศรีอยุธยา ก็มีจุฬาราชมนตรี เป็น ผู้นำประชาคมมุสลิมณตอนนั้น มา เป็นตุลาการ ในการพิจารณาตัดสินคดีเกี่ยวกับครอบครัวและมรดก
ค่ะ
ณตอนนั้น แล้วก็ ในปีในในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีการใช้กฎหมายอิสลามในเมืองหลวงและก็ทางใต้ด้วย พอมาสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าก็มีการแต่งตั้งกระทรวงยุติธรรมขึ้นมา แล้วก็ได้ยกเลิกการใช้กฎหมายอิสลามในเมืองหลวง
ค่ะ
แล้วก็ได้ยกเลิกบทบาทหน้าที่ของจุฬาราชมนตรีเช่นกันณ ในในในสมัยรัชกาลที่ห้านั้น ก็จะบอกว่าการใช้กฎหมายอิสลามในเมืองหลวงนั้นสิ้นสุดลง
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ใช้ ถึงปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ในในภาคใต้ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงใช้กฎหมายอิสลามอยู่แต่มีความแตกต่างนิดหนึ่งก็เลย ทางประวัติศาสตร์เขาแบ่งเป็นสองระยะ ระยะแรกก็คือ การใช้กฎหมายอิสลาม ในภาคใต้ก็เจ้าเมืองนั่นแหละเป็นผู้ตัดสินคดีต่างๆทุกอย่าง เจ้าเมืองเป็นผู้ตัดสินคดี ยกเว้นคดีที่มีโทษถึงประหารชีวิตหรือมีโทษริบทรัพย์อันนี้ เจ้าเมืองต้องขอพระบรมราชานุญาตเสียก่อนที่จะทำการตัดสินคดีต่างๆเหล่านี้ และใน ในนี้ก็มีการแก้ไขว่า ให้เลือกอาจารย์ผู้สอนศาสนาอิสลาม ที่ผู้คนนับถืออย่างมากนั้นมาเป็นดาโต๊ะยุติธรรม
ค่ะ
มาเป็นคณะหนึ่งราวยี่สิบคนเมื่อมีคดีความ คนมุสลิมมีคดีความและก็ที่ต้องใช้กฎหมายอิสลามให้คู่ความนั้นเลือกดาโต๊ะยุติธรรมที่ตั้งไว้นั้นมาเป็นอนุญาโตตุลาการ
ค่ะ
มาเป็นอนุญาโตตุลาการมาพูดคุยมา ชำระคดีตัดสินคดีในในศาลทั่วไป
ค่ะ
อ่านี่แหละ แต่ คนที่นับถือศาสนาอื่นเช่นไทยพุทธอะไรเนี่ยก็แล้วก็คดีคดีอื่นที่นอกเหนือจากคดีครอบครัวและมรดกก็ให้ศาลทั่วไปเนี่ยเป็นผู้ชำระตัดสินคดีในตามกฎหมายบ้านเมือง
ค่ะ อือฮึ
ไม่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 ใช้กฎหมายอิสลามอันนี้แล้วก็ในระยะระยะแรกระยะที่สองก็คือเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกฎข้อบังคับการปกครอง ในหัวในเจ็ดหัวเมือง
ค่ะ
ในกฎข้อบังคับนี้ก็มีการกำหนดขอบเขตและก็รูปแบบการใช้กฎหมายอิสลามมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้การใช้กฎหมายอิสลามก็รูปแบบและขอบเขตไม่ไม่แน่นอน
อือฮึ
ก็เลยก็ก็กำหนดอันนี้ขึ้นมาก็มี ชัดขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ในกฎข้อบังคับนี้ก็จะกำหนด ตุลาการที่ใช้กฎหมายที่บังคับใช้กฎหมายอิสลามนี้เรียกว่ากอดี
ค่ะ
เรียกว่ากอดี กอดีนี่เป็นภาษาอาหรับหรือภาษามลายูเรียกกอดีแต่ภาษามลายูนี้จะเพิ่มคำนำหน้าว่าโต๊ะ
ค่ะ
ซึ่งบ่งบอกว่าให้เกียรติกันก็เลยเรียกว่าโต๊ะกอดี
ค่ะ
โต๊ะกอดีก็คือผู้พิพากษาตุลาการที่ตัดสินคดีอิสลามในณตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบ มีสารตราของกระทรวงยุติธรรม ขึ้นมา ฉบับหนึ่งลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบ ให้ขยายขอบเขต การใช้อำนาจการใช้กฎหมายอิสลามถึงจังหวัดสตูล
อืม ค่ะ
ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ค่ะ
แล้วก็ในในสารตราของกระทรวงยุติธรรมก็ได้กำหนดหลายๆอย่างเช่นกำหนดตุลาการที่ดูแลตัดสินคดีอิสลามเรียกว่าดาโต๊ะยุติธรรม
ค่ะ
อันนี้แหละดาโต๊ะยุติธรรมมาจากนี่แหละมามาสารตราของกระทรวงยุติธรรมนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็กำหนดด้วยเกี่ยวกับ คุณสมบัติของดาโต๊ะยุติธรรมว่าต้องเป็นต้องเป็นคนที่ประชาชนนับถือมากแล้วก็ต้องเป็นคนที่
ค่ะ
วัยวุฒิควรแก่เคารพนับถือเพราะเป็นในฐานะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้รอบรู้ในกฎหมายอิสลามนี้เป็นคุณสมบัติของดาโต๊ะแล้วก็ได้กำหนดว่ากฎหมายอิสลามนั้นจะใช้เฉพาะคดีเกี่ยวกับครอบครัวและมรดก เท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ กฎหมายอิสลามนี้จะใช้เฉพาะคู่ความที่เป็น ที่นับถือศาสนาอิสลามอันนี้แหละ
ค่ะ
ข้อกำหนดที่กำหนดจากสารตราของกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาปีพศ สอง พันสี่ร้อยแปดสิบหก ในช่วงนั้นมีการมีสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
อ่าแล้วก็รัฐนำนโยบายรัฐนิยมหรือชาตินิยมมาใช้บังคับใช้
ค่ะ
มาบังคับใช้ก็เลยทำให้กฎหมายอิสลามที่ใช้เกี่ยวกับครอบครัวและมรดกในสี่จังหวัดนั้นยกเลิกไป
อืม ค่ะ
แล้วก็อำนาจหน้าที่ของดาตุยุติธรรมก็ถูกยกเลิกเช่นกัน
ค่ะ
ก็เลยในในณตอนนั้นก็ รัฐก็ได้บังคับให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับห้าบับหกมาใช้ทั่วประเทศทั้งจังหวัดภาคใต้เช่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้กฎหมายนี่แหละมาบังคับใช้ ก็เลยมาถึงเมื่อปี หลังจากนั้นก็เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นลง ประกอบกับ จอมพลป.พิบูลสงครามได้หมดอำนาจและก็มีรัฐบาลใหม่ ก็เลยปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
ก็ได้บัญญัติพระราชบัญญัติการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูล อันนี้แหละเกิดเกิดขึ้นมาในพ.ศ.
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
ในพรบนี้แหละ จะมีกำหนดว่าดาโต๊ะต้องเป็น องค์คณะคนหนึ่งในการพิจารณาคดีอิสลาม
ค่ะ
แล้วก็ดาโต๊ะมีอำนาจในการวินิจฉัยข้อกฎหมายอิสลามแล้วก็ดาโต๊ะ ลงลายมือชื่อในคำสั่งและคำพิพากษาที่คดีตัดสินไปนี่แหละแล้วก็พรบสองสี่แปดเก้าจากวันนั้นถึงปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ในภายใต้พรบนี้แหละ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรามาคุยกันต่อว่าด้วยบทบาทหน้าที่ของตำแหน่งดาโต๊ะยุติธรรม เราจะมีการรับรู้หรือว่าสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าตำแหน่งดาโต๊ะยุติธรรม เราจะมีการ บทบาทหน้าที่ในศาลจะมีการดำเนินการอย่างไร และนอกเหนือจากนั้นค่ะ สถิติที่ทางด้านดาโต๊ะยุติธรรม ได้ดำเนินการคดีทางกฎหมาย สามารถสร้างความยั่งยืน แล้วก็สร้างความยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างไร ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วง
เก็บมาฝาก
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ พาทุกคนนะคะมาแซ่บมาอร่อยกับร้านออกัสส้มตำมุสลิมอีสานแซ่บที่จังหวัดยะลาค่ะ ร้านนี้นะคะขึ้นชื่อความอร่อยรสชาติจัดจ้านถูกใจสำหรับคนที่ชอบส้มตำรสชาติแบบทางอีสานแท้ค่ะ และมีอาหารอีสานด้วยนะคะหลายอย่างทีเดียวค่ะทำให้แต่ละวันจะมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อส้มตำทั้งใส่ถุงกลับบ้านและนั่งกินกันที่ร้านเลยล่ะค่ะส่วนเมนูตำนะคะก็มีหลากหลายให้เลือกถึง สิบห้า อย่างด้วยกัน ตั้งแต่ตำไทยตำถั่วตำปลาร้าตำปูตำมะม่วงตำข้าวโพดตำผลไม้ตำทะเลตำไก่ยอและอื่นๆอีกมากมายทีเดียวค่ะ รวมถึงแกงลาวอ่อมไก่ต้มแซ่บทะเล ต้มแซ่บเนื้อก็มีนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีปีกไก่ย่างปลาดุกย่างข้าวเหนียวลาบไก่ลาบน้ำตกลาบทะเล และอีกหลากหลายเมนูละลานตาทีเดียวค่ะ ส่วน signature ของทางร้านก็จะเป็นแกงลาวกับตำปลาร้าที่ลูกค้าจะสั่งเยอะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีปลาดุกย่าง เนื้อน้ำตก เนื้อย่างตับหวาน และยังมีซุปหน่อไม้เป็นเมนูที่ให้ได้ลิ้มลองอีกด้วยค่ะ ประเภทส้มตำถ้าลูกค้าชอบปลาร้าก็แนะนำให้กินเป็นตำปลาร้า ถ้ากินปลาร้าไม่เป็นก็จะเป็นตำทั่วไปอย่างตำไทยค่ะ หรือว่าตำข้าวโพดตำมะม่วง ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับร้านนะคะก็จะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เว้นแต่ถ้ามีธุระจำเป็นก็จะหยุดนะคะ เวลาเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มสำหรับใครที่จะมานั่งทานกันที่ร้าน ถ้าใส่ถุงจะใส่ถุงกลับบ้านนะคะ ก็สามารถมาได้จนถึงเวลาประมาณสองทุ่มค่ะ ร้านอยู่ในซอยเทศบาลเก้าหลังราชภัฏยะลาสามารถโทรมาก่อนได้นะคะ ถ้าใส่ถุงสั่งล่วงหน้าได้ แต่ถ้านั่งที่ร้านนะคะจะไม่รับจองโต๊ะไม่รับทำตั้งไว้นะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการระเบียงใต้ค่ะ เรายังคงพูดคุยเรื่องของการดำเนินงาน โดยเฉพาะตำแหน่งดาโตยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ว่าสามารถขับเคลื่อนสร้างความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างไรค่ะ อยากจะทราบว่าบทบาทหน้าที่หลักจริงๆแล้วของดาโตยุติธรรมอะค่ะ เรามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับ บทบาทหน้าที่ของดาตุยุติธรรมก็บทบาทหลักก็คือตามพรบการใช้กฎหมายอิสลามสองสี่แปดเก้านั่นแหละก็คือ
ค่ะ
หนึ่งดาตุยุติธรรมก็เป็นหนึ่งในองค์คณะ ในการพิจารณาคดีอิสลาม อิสลาม อิสลามศาสนิก
ค่ะ
อิสลามศาสนิกก็คืออิสลามศาสนิกที่อยู่ ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในในสี่จังหวัดนะไม่ไม่จำเป็นแต่อยู่ที่อำนาจ
ค่ะ
ขอบเขตอำนาจศาลชั้นต้นว่าคดีนี้อยู่ในเขตอำนาจไหนเหมือนกับเรื่องเรื่องฟ้องหย่า
ค่ะ
ฟ้องหย่านั้น สามีเป็นคนยะลา ภรรยาเป็นคนสงขลาเวลาฟ้องหย่าเขตอำนาจฟ้องหย่าก็คือ ภูมิลำเนาจำเลยก็คือสามีอยู่ที่ยะลาก็ต้องมาฟ้องที่ยะลา
ค่ะ
ฟ้องที่ยะลาเมื่อไหร่ต้องใช้กฎหมายอิสลามเพราะเข้าเกณฑ์ต้องใช้กฎหมายอิสลามเพราะศาลชั้นต้น
ค่ะ
ดูว่า เมื่อคดีความที่มุสลิมด้วยกันเข้าในศาลชั้นต้นในสี่จังหวัดนี้ก็ต้องใช้กฎหมายอิสลาม
ค่ะ
อันนี้แหละแล้วก็บทบาทของดาโต้ก็คือเป็นองค์คณะแล้วก็ มีมีอำนาจในการวินิจฉัยข้อกฎหมายอิสลาม
ค่ะ
แล้วก็ลงลายมือชื่ออันนี้บทบาทหลักเลยของดาโตะ
ค่ะ
แต่บทบาทรองก็คือ ดาโตะก็ ให้คำปรึกษา ในข้อกฎหมายอิสลามข้อกฎหมายก็ว่าให้คำปรึกษานี้
ค่ะ
เพราะดาโตะนี้ชาวบ้านถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่นับถือก็เลยมีอะไรข้อขัดข้องในข้อกฎหมายเขาก็จะมาถามนี่แหละก็เราก็ให้คำปรึกษาไป แล้วก็ ในคดีที่มาศาลเนี่ย ตอนตอนนี้มันมีไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องแล้วก็คดีฟ้องก่อนที่จะพิจารณาคดีก็ต้องไกล่เกลี่ยก่อนเพราะนโยบายของศาลเนี่ยคดีครอบครัวต้องไกล่เกลี่ยก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การไกล่เกลี่ยนี้บางบางเรื่องบางเคสเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกดาโตะลงไปคุยด้วยลงไป เป็นผู้ประนอมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยในคดีด้วยแล้วก็
ค่ะ
นั่น ก็บทบาทรองของดาโตะ
ค่ะ
แล้วก็บทบาทรองของดาโตะอีกเรื่องก็คือ เผยแพร่กฎหมายอิสลามเผยแพร่กฎหมายอิสลามก็คือดาโตะไปบรรยายตามวาระต่างๆตามหมู่บ้านตามอะไรตามที่เขาเชิญมาแล้วก็ทางหัวหน้าศาลก็ได้อนุญาตไปเราก็ไป
ค่ะ
พูดคุยเรื่องกฎหมายอิสลามเผยแพร่แก่ประชาชนบางเรื่องก็บางบางเวลาก็ไปออกวิทยุบ้างก็ก็มีก็อันนี้บทบาทรองของของดาโตะยุติธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะทราบก็คือ ความหมายของการใช้กฎหมายอิสลามในศาลเยาวชนและครอบครัวล่ะคะเป็นยังไงคะ
ความหมายใช้อำนาจปกครองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ความหมายของการใช้อำนาจปกครองเนี่ยก็คืออำนาจปกครองเนี่ยก็คืออำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแลผู้ไร้ความสามารถหรือผู้สำไร้ความสามารถและผู้เยาว์
ค่ะ
ให้กระทำให้กระทำการแทนหรือจัดการแทนหรือช่วยจัดการหรือให้ความยินยอมหรือทำนิติกรรมหรือ กระทำสิ่งที่จำเป็นสำหรับบุคคลนั้น
ค่ะ
และปกป้องภยันตรายอันนี้เป็นเป็นความหมายอำนาจปกครองในเมื่ออำนาจปกครองตามหลักกฎหมายอิสลามนั้นมันแบ่งเป็นเป็นสองอำนาจเรื่องอำนาจปกครองกับอำนาจเลี้ยงดู
ค่ะ
อำนาจเลี้ยงดูอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งอำนาจปกครองอีกเรื่องหนึ่งไม่เหมือนกับกฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งอำนาจปกครองก็คืออำนาจเลี้ยงดูกับอำนาจปกครองก็จะอยู่ด้วยกันแต่ทางทางหลักหลักกฎหมายอิสลามเขาจะแยกเพราะเวลา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี สามีภรรยาแย่งกันว่า คนนี้จะไปเลี้ยงลูกคนนี้ก็จะไปเลี้ยงลูกตามหลักกฎหมายอิสลามก็จะดูว่าถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายนี้มีคุณสมบัติเท่าๆกัน
ค่ะ
ตามหลักกฎหมายอิสลามเขาจะให้ฝ่ายแม่เป็นคนดูแลก่อนเพราะคนแม่นั้น ตามหลักกฎหมายอิสลามเขาดูว่าเป็นคนที่ สงสารเด็กมากที่สุดแล้วก็ อ่อนโยนแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่ที่ผู้หญิงมีผู้ชายไม่มีก็เลย ตามหลักกฎหมายอิสลามก็จะให้ผู้ผู้หญิงเป็นคนเลี้ยงดูและแต่อำนาจปกครองนั้นอำนาจนั้นเลี้ยงดูและอำนาจดูแลเรื่องทรัพย์สินด้วย
ค่ะ
อำนาจปกครองและก็ยินยอมแล้วก็ทำนิติกรรม ต่างๆได้ด้วยอันนี้อำนาจอำนาจปกครองแล้วก็อำนาจปกครองกับ ตามหลักกฎหมายอิสลามกับอำนาจปกครองตามกฎหมายแพ่งนั้น คล้ายๆกันแต่ว่าอำนาจปกครองตามกฎหมายแพ่งนี้เขาเรียกชื่อต่างกันเหมือนกับผู้เยาว์เขาใช้ว่าผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ไร้ความสามารถเขาจะใช้ว่าผู้อนุบาล
ค่ะ
ผู้สมุไร้ความสามารถเขาจะใช้ว่าผู้พิทักษ์
ค่ะ
แต่ตามหลักกฎหมายอิสลามนั้นเขาใช้ใช้ชื่อเดียว ผู้เยาว์ก็ใช้ผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ไร้ความสามารถก็จะใช้ผู้ปกครองเช่นกันและก็ผู้สำไร้ความสามารถก็ใช้ผู้ปกครองเช่นกันอันนี้แหละความหมายผู้ปกครอง
ค่ะ เหตุที่เราจะต้องเอากฎหมายอิสลามมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยค่ะ เพราะอะไรยัง
การใช้กฎหมายอิสลามในการใช้อำนาจปกครองนี้เพราะว่า เราจะดูว่าทายาท กับ กับเด็กนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
เหมือนกับเหมือนกับ อำนาจปกครองของของหลักกฎหมายอิสลามก็คือเขาจะให้ฝ่ายพ่อเป็นเป็นเป็นหลัก เพราะเพราะว่าพ่อนั้นมีหน้าที่จ่ายเข้าอุปการะเลี้ยงดู
ค่ะ
แก่แก่ผู้เยาว์แก่เด็ก ไม่เหมือนกับกฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งเขาจะร่วมกันจ่ายร่วมกัน
ค่ะ
ออกค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่ตามหลักกฎหมายอิสลามอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงไม่เกี่ยวก็เลยเรื่องเกี่ยวกับอำนาจปกครองนี้เขาจะให้ผู้ชายเป็นเป็นหลักเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเป็นมีหน้าที่ในการจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูแล้วก็มีหน้าที่ในการให้ความสะดวกให้ความสุขให้ความทุกอย่างแก่แก่เด็กเพราะผู้เพราะผู้ชายนั้นมีมีศักยภาพปกติแล้ว ปกติตามตาม ตามที่ว่า ผู้ชายสภาพร่างกายเขาดีกว่าและก็แข็งแรงกว่าและก็ผู้ชายนั้นมี
ค่ะ
มีมีมีหน้าที่มากกว่าผู้ผู้หญิงในเรื่องอำนาจปกครอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะตลอดระยะเวลาที่เราเข้าสู่กระบวนการมาอยู่ในตำแหน่งของดาโต๊ะยุติธรรมค่ะ
ครับ
สถิติของการที่จะทำให้พื้นที่ของเราอะค่ะ อ่า มีสถิติของ การคลี่คลายคดีได้เยอะขึ้น ไปในทางที่ดีขึ้น สถิติเป็นยังไงบ้าง อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับคดี ในศาลเยาวชนก็คือมีคดีสองประเภท
ค่ะ
คดีแรกก็คือคดีฝ่ายเดียวคดีร้องขอรับรองบุตรคดีร้องขอตั้งผู้ปกครองอันนี้คดีฝ่ายเดียว
ค่ะ
คดีฝ่ายเดียวนี้ถ้าหากว่า ทั้ง ทั้งผู้ร้องเนี่ยมีคุณสมบัติแล้วก็มีเหตุขัดข้องจริงๆว่าต้อง ใช้อำนาจปกครอง ทางศาลก็จะพิจารณาดูแล้วก็สมควรและก็มีเหตุขัดข้องจริงๆก็จะ ออกคำสั่งให้เลย
อืม
โดยโดยโดยไม่ได้ยืดเวลาโดยไม่ได้ ไม่ได้ทำให้กระบวนการ ยาวนานเพราะว่าเราดู ที่เหตุว่าการความต้องการของประชาชนความต้องการของชาวบ้านนั้นมีเหตุจำเป็นจริงๆเราก็จะให้เหมือนกับคนติดเตียงมาขอ ตั้งผู้ปกครองเพื่อจะดูแลคนติดเตียงเราก็ดูเหตุจำเป็นยังไงยังไงมีขัดข้องไหม เมื่อเราดูเหตุทุกอย่างแล้ว สมควรให้ศาลก็จะให้โดยไม่ได้ ดูว่า ใครมายื่นใครมามาขอเราไม่ได้ดูตรงนั้นเราจะให้ความยุติธรรมเสมอภาคกับทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ คดี ประเภทที่สองคดีที่ มีสองฝ่ายคดีมีคู่กรณีคดีฟ้องหย่าคดี ฟ้องขอเข้าอุปการะเลี้ยงดูคดีฟ้องขอแบ่งสิ่งสมรสอันนี้คดีมีสองฝ่ายคดีนี้ ที่เหมือนที่เราเกริ่นเคยเคยเกริ่นว่า
ค่ะ
คดีที่มาสู่ศาลแล้วนโยบายของศาลจะต้อง
ไกล่เกลี่ย
เข้าไกล่เกลี่ยก่อน
ค่ะ
ส่วนมากแล้วคดีสองฝ่ายนี้เมื่อเข้ากระบวนไกล่เกลี่ยเนี้ยอันนี้เราต้องยกย่อง เจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยเก่งมากเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้
ไกล่เกลี่ยได้
เก้าสิบ เก้าสิบเกินเนี่ย
ค่ะ
จะจบชั้นไกล่เกลี่ยแล้วก็ถ้าหากไม่จบชั้นไกล่เกลี่ยก็จะเข้าพิจารณาคดีเราก็จะสืบพยานจะสืบ
ค่ะ
หลักฐานของทั้งสองฝ่ายว่า อย่างไรยังไงเราก็จะตัดสินคดีพร้อมกับผู้พิพากษาว่า ตกลงคดีนี้จะไปทางไหนอันนี้แหละเป็นกระบวนการ
ค่ะ
คร่าวๆแล้วก็ทั้งสองประเภทนี้คดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ จบ เสร็จในตามเวลาทุกอย่างครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านดาโต๊ะได้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ในฐานะผมดาโต๊ะยุติธรรมประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาขอ เชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่าน ได้รับความรู้ เล็กๆน้อยๆจากศาลเยาวชนและครอบครัวในเมื่อท่านมีปัญหามีคดีความเกี่ยวกับครอบครัวและมรดกที่หาที่ แก้แก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็หาทางออกไม่ได้มาที่ศาลศาลเรามีบริการตลอด เรื่องให้คำปรึกษาเช่นตอนนี้เรามี ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องถึงแม้คุณไม่ฟ้องก็ได้มามามาที่ศาลศาลจะจัดการทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้ทนายโดยไม่ต้องใช้เงินโดยไม่ต้องใช้อะไรเลยศาลจะบริการทุกอย่างแล้วก็คุณก็จะกลับแล้วก็ได้ ข้อตกลงที่บังคับได้ด้วยนะไม่ไม่เหมือนเราไปตกลงที่อื่นจะบังคับไม่ได้แต่คุณมาตกลงที่ศาลเมื่อไหร่ คุณอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมทำตามข้อตกลงก็จะเอาข้อตกลงนั้นไปบังคับได้ทันทีอันนี้แหละเป็นข้อดีที่มาที่ศาลฉะนั้นเราเชิญชวนประชาชนและก็ชาวบ้านที่มีปัญหามาหาเราดีกว่าที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้กับอีกหนึ่งประเด็นที่เราพูดคุยค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงว่าการขับเคลื่อนของนโยบายของรัฐบาลเองหรือว่านโยบายของหน่วยงานภาครัฐที่จะตอบโจทย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่เคียงคู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกระบวนการไหนก็ตามค่ะครั้งหน้านะคะรายการระเบียงใต้ของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมานั่งพูดคุยประเด็นถึงเรื่องไหนนะคะสามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงท่านดะโต๊ะยุติธรรมจังหวัดยะลาของเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ